สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ LALIGA เจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วง LALIGA UPDATE นะครับ อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามานะครับ ในช่วงไลฟ์ล่าสุดของผมที่พูดถึงการฝึกซ้อม pressing ของฮันซี่ ฟลิกนะครับ อยากให้ช่วยขยายความหน่อยว่า เวลาอยู่ในสนาม เวลาฮันซี่ ฟลิกให้ลูกทีมฝึกซ้อมการ pressing นะทำแบบไหนมีรูปแบบอย่างไรนะครับ พูดถึงเรื่องของการ pressing เนี่ยเอาจริง ๆแล้วนะครับ ในความเข้าใจของผู้คนส่วนใหญ่จะคิดว่าเป็นการขึ้นไปกดดันคู่ต่อสู้ในแดนบนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ pressing แบ่งออกเป็น 3 รูปแบบนะครับ นั่นก็คือ high pressing นะครับ pressing แดนบนนะครับ แล้วก็ mid block pressing การ pressing ในแดนกลาง แล้วก็ low block pressing การ pressing ในแดนแรกหรือแดนที่ 3 ของฝั่งคู่ต่อสู้คือตั้งรับต่ำแล้วก็ขยับเข้าหาคู่ต่อสู้เมื่อคู่ต่อสู้เข้ามาในพื้นที่แดนแรกของตัวเองนะครับ ซึ่งในการทำงานของฮันซี่ ฟลิกนะครับสิ่งที่โดดเด่นของเขาอย่างมากก็คือการเล่นแบบ high pressing ก็คือการไป press ในแดนแรกของคู่ต่อสู้ วิธีการฝึกซ้อมเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เป็นแค่การ pressing เพียงอย่างเดียวครับ ในการฝึกซ้อมของฮันซี่ ฟลิกเนี่ยนะครับก็ยังได้ในเรื่องของการ build up หรือว่าการแก้ pressing ไปในตัวด้วยนะครับ โดยวิธีการทั่วไปนะครับของการฝึกซ้อมในเรื่องของการ pressing แดนบนเนี่ยนะครับของฮันซี่ ฟลิกเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นรูปแบบที่ใช้ทั่วๆไปก็คือเล่นแบบเต็มสนาม มีผู้เล่นฝั่งละ 11 คนเท่ากัน แต่จะมีการกำหนดพื้นที่นะครับ โดยพื้นที่ในการ pressing เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เส้นแบ่งครึ่งสนามไปจนถึงเส้นกรอบ 18 หลานะครับ ก็จะมีฝั่ง pressing กับฝั่ง build up นะครับ โดยที่จะแบ่งออกเป็นสถานการณ์นะครับ ในโซน pressing จากเส้นแบ่งครึ่งสนามไปถึงเส้นกรอบ 18 หลาเนี่ยนะครับ จะเป็นฝั่ง build up 7 นะครับ แล้วก็ฝั่ง pressing 6 สถานการณ์จะเป็น build up 7 pressing 6 คน และก็หลังจากเส้นแบ่งครึ่งสนามมาแล้วนะครับ ฝั่ง build up หรือฝั่งที่จะครองบอลขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะมี 3 แล้วก็ฝั่ง pressing จะทิ้งแนวรับของตัวเองไว้ที่ 4 คน เท่ากับว่านอกพื้นที่ pressing จะเป็นการเจอกันในสถานการณ์ 3 ต่อ 4 ครับ ทีนี้เริ่มต้นยังไงครับ เริ่มต้นก็คือให้ผู้เล่นฝั่ง build up นะครับ พยายาม build up เกมของตัวเองขึ้นมา โดยจะกำหนดนะครับว่าจะต้องนะครับมีการพาสบอล ให้แก่กันและกันเนี่ยนะครับไปมาของฝั่ง build up เนี่ย6ครั้งขึ้นไปครับ6ครั้งขึ้นไปหรือกำหนดเลยว่า 6 ครั้ง เพื่อที่จะไปถึงผู้เล่น 3 ตัวแนวรุกที่อยู่ด้านหลังเส้นแบ่งครึ่งสนามนะครับทำน้อยกว่านั้นไม่ได้ นอกจากนี้แล้วนะครับในส่วนของการ build up เนี่ยนะครับผู้เล่นที่เป็นฝ่าย build up จะถูกกำหนดว่าไม่สามารถที่จะสัมผัสบอลหรือแต่งบอลได้มากเกินกว่า 2 จังหวะ นะครับกำหนดเลยครับไม่เกิน 2 จังหวะ แล้วก็ต้อง pass อย่างน้อย 6 ครั้ง เพื่อที่จะ connect กับผู้เล่นแนวรุก 3 คนที่อยู่หลังเส้นแบ่งครึ่งสนาม แล้วก็โจมตีเพื่อยิงประตูนะครับส่วนฝ่าย pressing นะครับที่จะเข้าไป pressing ในพื้นที่ที่กำหนดไว้เนี่ยทั้งหมด 6 คนนะครับจะต้องมีการกำหนดรูปแบบในการเคลื่อนที่ ซึ่งตรงนี้เป็นรายละเอียดปลีกย่อยครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นการ pressing จากปีกทั้งสองข้างเข้ามา หรือการ pressing มุ่งเข้าไปที่เซนเตอร์ของฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งการเคลื่อนที่การขยับเนี่ยนะครับก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่ฟลิกจะใส่ให้กับลูกทีม เพราะฉะนั้นในการ pressing ในการฝึกซ้อมแต่ละครั้งของฮันซี่ฟลิกในการเล่น high pressing เนี่ยนะครับในทางเดียวกันก็จะได้ในเรื่องของการ build up เพื่อแกะ pressing ไปในตัวด้วยนะครับฮันซี่ฟลิกจะฝึกซ้อมแบบนี้ครับ โดย pattern ใช้เต็มสนามผู้เล่น 11 คนทั้งสองฝั่ง หรืออาจจะกำหนดพื้นที่ให้แคบกว่านั้นนะครับใช้ผู้เล่นน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับแต่โดยเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับการฝึกซ้อม High Pressing ของ ฮันซี่ ฟลิกจะเป็นแบบนี้ ส่วนการเล่น pressing ในแนวแดนกลางหรือว่า middle block pressing เนี่ยนะครับก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือไล่บอลจากแดนกลาง ถ้าหากว่ายังไม่เข้ามาในโซนก็จะไม่ไล่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ pressing เช่นเดียวกันรวมไปถึง low block pressing ถ้าไม่เข้ามาในพื้นที่แดนแรกของตัวเองก็ยังไม่ pressing แต่นั่นไม่ใช่สไตล์ที่ฟลิกใช้ในการทำทีมของตัวเองนะครับฟลิกจะเล่นเฉพาะ high pressing แล้วก็จะมีการ overload ผู้เล่นเข้าไปในบางจังหวะ รายละเอียดปลีกย่อยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของคู่ต่อสู้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่ฟลิกนะครับจะต้องมีนะครับในการที่จะให้ทีมเล่น High Pressing ได้อย่างมีประสิทธิภาพหนึ่งก็คือ1นะครับเขาจะต้องมีกองหลังที่ cover พื้นที่ได้ดีนะครับในพื้นที่กว้างๆนะครับกองหลังจะต้องมีความเร็วและเก่งในการ cover พื้นที่ถึงจะทำให้การ pressing นั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าผู้เล่น 6 คนจะดันเข้าไปอยู่ในแดนของคู่ต่อสู้นะครับนอกจากนั้นแล้วกองหน้าก็ยังต้องเล่น pressing มาก่อนด้วยนะครับต้องมีศักยภาพมี skill ในการเล่น pressing นั่นจึงเป็นเหตุว่าทำไมฟลิกในช่วงต้นซีซั่นเขาจึงเคี่ยวให้นักเตะนั้นมีแรงนะครับมีความอึดมีความทนนะครับในการที่จะเล่นแบบนี้นั่นเองนะครับโอเคนั่นก็คือเรื่องของการ pressing นะครับเพียงแค่ part เล็กๆ part หนึ่งเท่านั้นครับแต่ในรายละเอียดปลีกย่อยยังมีอะไรอีกเยอะมากมายสำหรับการเล่น High Pressing ของฮันซี่ ฟลิกครับ
Chute de penalti.